กลับมาเข้มข่าวค่ำช่วงนี้คุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์บริเวณชายแดนกันต่อนะครับในช่วงระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าลักษณะของชายแดนตอนนี้เนี่ยเราก็คือยังตรึงกำลังอยู่เหมือนเดิมนะครับยึดตรงไหนได้ก็คือตรึงตรงนั้นเอาไว้เหมือนเดิมนะครับขณะเดียวกันนะครับวางรั้วลวดหนามเรียบร้อยตลอดแนวนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือการปล่อยโดรนเข้ามานะฮะจากพื้นที่ชายแดนเนี่ยเข้ามาสอดแนมเราอย่างต่อเนื่องนี่
ครับ อืม
ล่าสุดเมื่อคืนนี้มาอีกแล้ว
คือคือหลังจากหยุดยิงมันมีข่าวต่อเนื่องนะว่ามาทางนั้นทางนี้บ้างประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม ใช่ มีทั้งแบบขึ้นจากเมืองไทยเลย
เออ
นะฮะจากจังหวัดต่างๆขึ้นมาเลยก็มีและบินเข้ามาจากชายแดนก็มีไปดูจุดนี้ฮะเพราะว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้มีการเปิดเผยคลิปนี้ออกมาจากทางเพจ Army Military Force นะครับโดยมีการโพสต์เมื่อคืนฮะใจความเนื้อหาบอกว่ากองทัพกัมพูชาส่งโดรนกว่า ยี่สิบ ลำป่วนชายแดนไทยอันนี้บอกตรวจพบบินจากเขาพนมประสิทธิ์ฝั่งกัมพูชาตรงข้ามกับเขาสัตโสมฝั่งไทย แล้วก็บอกว่านี่แหละคือการละเมิดข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชาอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเขาสัตโสมเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะซึ่งจุดนี้ก็มีลักษณะจะเป็นภูเขาที่สูงชันคือเป็นจุดที่สามารถมองเห็นพื้นที่ฝั่งกัมพูชาได้ แล้วในอดีตก็เคยเป็นพื้นที่พิพาทไทยกัมพูชาเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พี่เล็กวัฒนานานุ่วมเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่เชื่อว่าทางฝั่งกัมพูชาต้องการจะฮุบนะฮะ
เนี่ยเป็นทหารรบพิเศษ พิเศษแบบธรรมดา เรือรบพิเศษที่
มีการอ้างอิงกับข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชา
อยู่ในระดับแนวหน้าของกองทัพบกมาตลอดตั้งแต่
เวทีเจ บี ซี เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไทยเนี่ยแถลงออกมา สี่ ข้อนะครับที่น่าสนใจคือข้อ สี่ ระบุว่าให้ไทยกัมพูชาเห็นชอบร่วมกันในการจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิค เดินสำรวจในพื้นที่ตอนที่ หก ต่อจากตรงเขาสัตโสมไปจนถึงหลักเขตแดนที่ หนึ่ง ตรงช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษซึ่งถือว่าเป็นประเด็นคงค้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยบอกว่ามอบหมายให้คณะอนุกรรมการร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ ที เอช ซี จัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคในการเดินสำรวจไปพร้อมๆกับการทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเพื่อเสนอต่อ เจ บี ซี ต่อไปนั่นก็คือข้อตกลงในวันนั้นที่ออกมาซึ่งก็ชัดเจนว่าอย่างที่พี่เล็กบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเขาพุ่งเป้ามาตรงจุดนี้เลยฮะเพราะว่าพื้นที่เขาสัตโสมเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่อยู่ใกล้กับปราสาทพระวิหารเรียกว่าจุดสูงคมอีกจุดหนึ่งกัมพูชาเคยปีนขึ้นมาแต่เราเนี่ยมีกองกำลังประจำการเอาไว้ ก็คือเขายังไม่สามารถที่จะมาจัดการตรงนี้ได้กัมพูชาก็พยายามจะยึดหลายครั้งก็ยังไม่สำเร็จ ซึ่งตอนนั้นฮะท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์สมัยที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย
ครับ
ท่านก็เป็นคนที่
ครับเสร็จแล้วเราก็จะ
ใช้กลยุทธ์ต่างๆให้เขมรสามารถที่จะยอมลงไปในที่สุดนะครับ
นำส่งกระจายไปให้กับน้องๆที่อยู่ตามแนวชายแดนนะ
พี่เล็กก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเมื่อเขมรเนี่ยใช้กำลังยึดพื้นที่นี้ไม่ได้ก็เหมือนพยายามจะใช้เรื่องแผนที่แทนในการมาปักปันเขตแดน
เมื่อวานนี้ผมก็ไปเยี่ยมน้องที่ จะได้เห็นสิ่งของที่ ส่งไปให้นะครับ ก็
ทำให้จะขยับเข้ามาในพื้นที่บางส่วนได้หรือไม่นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือสัตโสมนะฮะแต่คุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้เนี่ยมีแถลงออกมาจากกองทัพภาคที่สองอันนี้ก็จะเป็นสรุปสถานการณ์โดยรวมประจำวันนี้เมื่อเวลา
น้องๆก็ได้ใช้น้อง
สิบสี่นาฬิกา ปรากฏน่าสนใจครับคือในช่วงหนึ่งเนี่ยในแถลงการนี้บอกว่าสถานการณ์โดยรวมเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนในพื้นที่ตอนในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีนครราชสีมาและจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยจำนวน
อืม
เก้าสิบสี่ ลำนะฮะ
โอ้
หมายถึงรวมแต่ละจังหวัดนี้รวมกันนะ จำนวน เก้าสิบสี่ ลำอันนี้เท่าที่ตรวจพบแล้วก็ยังไม่หมดนะฮะในพื้นที่ตามแนวชายแดนอีกห้าพื้นที่จำนวน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลำ
ซึ่งไอ้ไอ้นอกเหนือเนี่ยก็อาจจะเป็นเขาสัตตโสมนี่แหละ
อ่าเพราะตัวเลขใกล้ๆกัน
ตัวเลขมันสอดคล้องกัน
ก็บอกว่าเนี่ยพบอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลำด้วยนะบินเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยแล้วก็ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาพยายามเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงบริเวณฐานปฏิบัติการฝ่ายเราพยายามจะข้ามลวดหนามเข้ามาด้วยฮะ
อืม
ฝ่ายเราได้ดำเนินการปฏิบัติตามกฎการปะทะทหารกัมพูชาจึงได้ถอยออกไปจากพื้นที่เพราะฉะนั้นบอกว่าปัจจุบันนี้ไม่มีการปะทะฝ่ายเรายังคงมีการตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของไทยก็คือบอกว่ามีการเตรียมพร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงของการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ
คือตามภาพเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยน่าจะถ่ายเอาไว้ได้ที่บอกว่ามีโดรนบินมาตรงเขาสัตตโสมจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
คือตรงเนี้ย มันมันน่าสนใจเพราะอะไรอย่างที่เมื่อกี้คุณประวันบอกไปแล้วว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นจุดสูงคม แล้วมาเป็นฝูงแบบนี้ฮะในจุดเดียวเนี่ยมันเลยทำให้พรานคิดในแง่ร้ายอะ
อืม
ว่าเอ๊ะที่เขามาเนี่ยเหมือนเขามามาสอดแนมมาเตรียมการอะไรหรือไม่ เพราะเขาเคยบุกมาแล้วนะเขาเคยโจมตีเราตรงจุดนี้มาแล้วเมื่อหลายปีก่อน นะครับมาโจมตีใหญ่เลยล่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะยังไงและเกิดโดรนสมมุตินะ อันนี้มันอาจจะไม่ใช่โดรนอะไรแต่ในอนาคตถ้าเกิดมันกลายเป็นโดรนกามิกาเซ่ โดรนหย่อนระเบิดขึ้นมาล่ะมันจะเป็นอย่างไร อันนี้เนี่ยหลายๆคนก็เป็นห่วงทางกองทัพก็เชื่อว่าตอนนี้ก็คงเตรียมพร้อมแล้วแหละทั้งด้านการข่าวทั้งอะไรต่างๆนานา
ครับ
นะครับ